สวัสดีค่ะ พี่พี เอฟ ซี ทุกคน วันนี้นะคะมาพบกับช่องน้องสาพระแท้นะคะ เป็น อี พี ที่ สามสิบสี่ กันแล้วนะคะ วันนี้หนูก็นำพระมาไลฟ์ให้พี่พี เอฟ ซี รับชมกันนะคะ เดี๋ยวหนูจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านนี้เลยค่ะ ค่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก สอง สอง หก สี่ สอง ค่ะ แอดไลน์ที่เบอร์โทรได้เลยนะคะ หรือพี่ๆท่านใดต้องการความรวดเร็วนะคะ กดไปตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็จะมีลิงก์แอดไลน์สีฟ้าๆขึ้นมานะคะ พี เอฟ ซี นะคะ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์นั้นได้เลยนะคะ แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนทักแชทหาหนูได้โดยตรงเลยค่ะ ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวหนูจะเริ่มเป็นรายการแรกเลยนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ มาเป็น อ่า เหรียญพระครูวิจิตรธรรมมงคลนะคะ เป็น อ่า เหรียญปีสองห้าห้า สองห้าห้าเก้าหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ วัดมงคลเขต วัดหรือวัดวังไร่นะคะ ดงป่าคำจังหวัดพิจิตรนะคะ เป็น อ่า หลวงพ่อสังวาล หนูนำมาสามรายการเลยนะคะ เหรียญนี้ พระครูวิจิตรธรรมมงคล อันนี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ พี่พี เอฟ ซี สองร้อยบาทเท่านั้นค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สองค่ะ เป็นเหมือนองค์เมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ แต่ว่าคนละสีค่ะ พระครูวิจิตรธรรมมงคล ดงป่าคำจังหวัดพิจิตรนะคะ ปีเดียวกันเลยนะคะ ปีห้าเก้า อันนี้เป็นเหรียญที่สอง รายการที่สองนะคะ สองร้อยบาทเท่ากันค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามก็มาอีกเหรียญหนึ่งค่ะ แต่ว่าเหรียญนี้ไม่มีรอยไม่มีคราบเหมือนองค์ที่หนึ่งนะคะ สองร้อยบาทเท่ากันทั้งสามรายการเลยค่ะ พี่พี เอฟ ซี ท่านใดสนใจเก็บมาเก็บไปได้เลยนะคะ พระครูวิจิตรธรรมมงคลค่ะ จังหวัดพิจิตรนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นะคะ มาเป็นหลวงปู่เพิ่มค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่ม วัดกลางบางแก้วค่ะพี่ๆ ปีหนึ่งแปดนะคะ เป็นเหรียญสวยๆเก่าๆ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อสวยจริงๆนะคะพี่ๆ เหมือนกล้องจะไม่โฟกัสอีกแล้วนะคะ นี่นะคะ หลวงปู่ หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว รายการนี้เป็นรายการที่สี่ หนูขอที่สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านะคะ มาเป็นนางพญาพิมพ์เขาโค้งค่ะ น่าจะโค้งนะคะ หนูว่าโค้ง นางพญาพิมพ์เขาโค้งค่ะ มีคราบดินติดอยู่ตามองค์ด้วยนะคะพี่ๆ นางพญารายการนี้นะคะ เป็นนางพญารายการที่ห้า หนูขอที่สามร้อยบาทค่ะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่หกมาเป็นขุนแผนเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่ๆ หนูไม่แน่ใจว่าเป็นขุนแผนด้วยหรือเปล่า แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นขุนแผนนะคะ ขุนแผนเก่าเนื้อดินเผาไม่ทราบที่ค่ะพี่ๆ พี่ๆท่านใด มีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถเม้น ในคอมในช่องคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ หนูขอที่ สามร้อยบาทค่ะ น่าจะเป็นขุนแผนนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นนางพญาองค์เล็กๆนะคะ องค์ออกสีดำๆเทาๆหน่อยนะคะ มีคราบดินคราบอะไรติดอยู่ด้วยนะคะ เป็นนางพญาพิษณุโลกพิมพ์เข่าตรงค่ะพี่ๆ เนื้อเขามาแบบนี้เลยนะคะ นางพญารายการนี้นะคะ หนูขอที่สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน วันนี้นะคะ หนูนำหลวงพ่อเงินมาหลากหลายรายการเลยนะคะ มาให้พี่ๆ เอฟ ซี รับชมกันนะคะ มีรายการเด็ดๆอยู่หนึ่งรายการด้วยนะคะ องค์นี้ก็จะมีคราบติดอยู่ตามองค์นะคะพี่ๆ เป็นคราบขาวๆเขียวๆนะคะ หลวงพ่อเงินรายการนี้เป็นหลวงพ่อเงินรายการที่แปดนะคะ หนูขอที่สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะพี่ๆ เหรียญสึกๆแบบนี้เลยนะคะ หน้าแทบไม่เหลือแล้วนะคะพี่ๆ มีคราบดินเขียวๆติดอยู่ด้วยนะคะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หนูขอที่สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรค่ะ แต่ละองค์นี่เขาจะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะ ความสวยความเก่าความเดิมแบบนี้นะคะพี่ๆ แล้วแต่พี่ๆชอบแบบไหนนะคะ มาปิดกันได้เลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ เป็นหลวงพ่อเงิน รายการที่สิบนะคะ ต่อไปเป็นนางพญาพิมพ์เข่าโค้งค่ะ ราชินีแห่งพระเครื่องนะคะ นางพญากรุจังหวัดพิษณุโลก ปั้นแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ หนูขอพี่ๆ เอฟ ซี ที่ สามร้อยบาทค่ะ เป็นนางพญา รายการที่สิบเอ็ดนะคะ พิมพ์เข่าโค้งค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญค่ะ มาเป็นเหรียญหลวงปู่ทิม อิสริโกนะคะ วัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะ เหรียญหลวงปู่ทิม เดิมๆ เหรียญเดิมๆ แบบนี้เลยนะคะ หนูขอที่สามร้อยบาทค่ะ เป็นรายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสามค่ะ นี่นะคะ หยิบขึ้นมาก็คือสวยแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ มีคราบดินคราบฝุ่นคราบหิ้งติดอยู่ด้วยนะคะ เนื้อเดิมๆแก่งๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆ เอฟ ซี ดูมวลสารเขานะคะ สวยมากนะคะ องค์นี้ หนูยังชอบเลยนะคะ พี่ๆ สมเด็จองค์นี้นะคะ พิมพ์ใหญ่วัดระฆัง สมเด็จรายการนี้นะคะ หนูขอที่ เจ็ดร้อยบาทค่ะ เนื้อเขาสวยจริงๆนะคะ พี่ๆ พี่ๆให้หนูถ่ายรูปให้ชมเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แจ้งได้เลยค่ะทางไลน์นะคะ รายการต่อไปนะคะ มาถึงทีเด็ดนะคะ เป็น หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ พี่ๆ องค์แบบนี้นะคะ คราบเขียวๆ คราบเก่าๆแบบนี้ขึ้นเต็มเลยนะคะ เก่าจริงๆนะคะ พี่ๆ เก่าจัดเลยนะคะ ไม่ได้มีความเก่าอย่างเดียวนะคะ สวยด้วยนะคะ องค์นี้ ยัง อ่า หนูยังไม่ได้ทำ ทำการเอาแปรงปัดนะคะ พี่ๆท่านใดที่จะปิดนะคะ ให้หนูนำแปรงปัดให้ได้นะคะ ให้หนูถ่ายรูปส่งให้ได้เลยนะคะ เผื่อพี่ๆท่านใดอยากคง อ่า คงสภาพความเก่านะคะ หนูเลยไม่ได้นำแปรงมาปัดออกนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ องค์เนื้อจัดจัดสวยจัดจัดรายการนี้นะคะ แล้วก็เก่าจัดจัดด้วยนะคะ หลวงพ่อเงินบางคลานรายการนี้นะคะ หนูขอที่ สองพัน บาทค่ะ กล้องจะไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่เลยนะคะ เดี๋ยวหนูถ่ายรูปให้ชมนะคะพี่ๆ หลวงพ่อเงินรายการนี้ สองพัน บาทค่ะ เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าค่ะ มาเป็นจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเหมือนกันนะคะ ห่วงยังสมบูรณ์นะคะพี่ๆ จอบรายการนี้นะคะ มีคราบดำๆไม่แน่ใจว่าเป็นคราบอะไรติดอยู่ในองค์ท่านนะคะ รายการนี้หนูขอที่สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินเยอะจริงๆค่ะวันนี้ เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ พี่ๆท่านใดชอบหรือสนใจมาปิดไปได้เลยนะคะ สามร้อยบาทเท่ากันค่ะ ต่อไปนะคะมาเป็นจอบค่ะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ ห่วงสมบูรณ์เลยนะคะ เนื้อแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ เป็นจอบปีหนึ่งห้าค่ะ จอบใหญ่นะคะ เนื้อเขาสวยๆแบบนี้เลยนะ จอบหลวงพ่อเงินรายการนี้หนูขอที่ห้าร้อยบาทค่ะ เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการปิดท้ายค่ะ เป็นรายการที่สิบแปด รายการที่สิบเจ็ดก็เป็นอ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินเหลืออีกองค์หนึ่งนะคะ องค์ดำๆแบบนี้เลยนะคะ พี่พี เอฟ ซี ท่านใดชอบองค์ไหนนะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างคลิปนะคะ หลวงพ่อเงินองค์ปิดท้ายรายการนี้นะคะ หนูขอที่สามร้อยบาทค่ะ เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ ค่ะ อี พี ที่สามสิบสี่นะคะ ได้จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามช่องหนูนะคะ ขอบคุณนะคะที่ทำให้โอกาสช่องหนูได้มีโอกาสเติบโตนะคะ พบกันใหม่ อี พี ที่สามสิบห้า อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ